โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมโลตัสเกมเมอร์นะครับ แล้ววันนี้เข้ามาเล่น RoV กันอีกแล้วตอนนี้เล่นทอนนะครับผมไม่รู้ออกเสียงผิดหรือเปล่าครับ มาดูทีมฝั่งตรงข้ามกันนะครับโอ้โห เหมือนมาเอาดาวครับคือแบบ carry เราสองตัวนะแล้ว mage เราเอาพันนิดมาเฉยเลยนะครับผม คือแบบ งงจัดส่วนนาคอสเราก็เคยเล่นมาด้วยกันมาหลายตาทั้งงูงูนะทั้งนั้นเลยนะครับ มาครับมาดักพุ่มมาเจอแก๊กนะครับผมเดินใหม่พุ่มนึงเลย รอเคเวฟอย่างเดียวนะครับผมตอนนี้ เจอแก๊กตอนแก๊กไม่ไปแท็กกลางนะครับดูแล้วแล้วแก๊กดึงโดนด้วยครับจังหวะนี้เดินหนีเลยครับ โดนเทลยิงไป3นัดนะ ก็ถือว่าเจ็บอยู่แล้วแวนมาครับ วันนี้ยังไง ก็เคเวฟครับ มาครับแล้วแก๊กดึงเข้าไปครับโอ้โห ตอนนี้ยังไงครับผมยืนยิงเทลฟรีนะแล้ว first blood แวนไปนะครับโอ้โห อันนี้คือไม่คุ้มนะครับ คือเขาได้ flicker เราด้วยนะ คือได้เยอะจัดเลยนะครับ แล้วตอนนี้ก็คือแวน AFK ด้วยนะครับ คือไม่รู้จะพูดยังไงอะคือมันจะ AFK ทำมะเขือดองอะไร ใช่ไหม นี้นะครับ กิ้งยิงนะ มาเอานกต่อครับ แล้วคือการเดินเกมของป่าผมเนี่ยคือไม่แท็กบนเลยนะครับ คือผมก็ไม่รู้ผมจะพูดกับป่าผมยังไงคือ ป่าก็คือน้องผมเองนะครับที่เล่นเซริก้าเมื่อวานนี้นะ คือแบบ โอแวนโดนดึงแล้วครับรอดไม่รอด ดูแล้วไม่น่ารอดแล้วผมเก็บเทลมาได้ครับ แล้วยิงแก๊กต่อครับยิงแก๊กต่อครับแล้วสไลด์ยิงโป๊กเก็บ double kill ครับ คือช็อตนี้ก็คือได้เปรียบนะครับ พูดถึงนาคอสกันต่อคือนาคอสเขาไม่ขึ้นมา คือเขาไม่ขึ้นมาช่วย carry เลยนะครับ คือแบบก็คือ 2-2 ก็ 2-2 ไปนะครับคือแบบ ต้องมาแท็กบนด้วยนะเพราะว่า carry เรากับ carry เขาก็เป็นตัว late นะครับตัว late ตัวกลางนะ เทลก็ไม่รู้ว่าตัวต้นหรือตัว late นะครับแต่ว่าทอนนี่ประมาณกลางเกม late game แน่นอนครับก็คือต้องมาช่วยนะครับ ถ้าไม่งั้นเขาจะกดดันเลนผมเกินไปนะครับแล้วเราจะแพ้นะ
Defeated an enemy. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ไม่อยากจะเชื่อ
An ally has been defeated. Enemy double kill. Double kill. Double kill.
มาครับท่านผู้ชม แล้วมาดูช็อตนี้ครับ กด skill 2ไปยิงแก๊กครับแล้วโดนดึงปุ๊บ flicker ออกมาได้ครับ แต่โดนเทลด้านหลังยิงครับ โอ้โห
Double kill.
แล้วแวนเก็บเทลไปได้ครับ แล้วแวนได้ป้อมครับ นี่ยิงป้อมครับแล้วโดน
โจมตีป้อมศัตรูเลยได้เลย
แก๊ก solo kill โอ้โห ไม่รู้จะพูดยังไงโดนแก๊ก
ระวัง Dark Slayer ให้ทีได้เลย
solo kill ไป คือมันก็น่าจะเป็นไปตามนั้นแหละ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
แล้วคือช็อตนี้ครับนาคอสเข้าไปตายแบบโง่ๆเลยครับอยู่ดีจะไปเข้าไปฟันเขาโอ้โหแล้วผมก็ต้องมารับให้แล้วผมก็โดนเทลยิงตายครับ
โจมตีป้อมศัตรูเลยได้เลย
Shut up?
คือนาคอสเนี่ยเข้าขึ้นมาแท็กบนน้อยมากคือครั้งเดียวนะครับคือแบบแล้วก็ขึ้นมาตายแบบโง่ๆครับโอ้โห
An enemy has been defeated.
บอก ป่าไว้นะครับคือแบบ ควายครับควายควายมาครับเราดูช็อตนี้ครับช็อตบวกแล้วจังหวะนี้ผมยืนยิงด้านหลังฟรีนะแล้วคือโอ้คือคิวเลนแรงจัดเลยนะครับ
Why do you
ทำให้ผมเกือบตายเลยดีนะมี damage พอนะครับ
An ally has been defeated.
ปิดคิวไปได้นะถ้าไม่งั้นเนี่ยตายเลย
ขอโทษด้วย
และช็อตนี้ครับ
ดูแลป้อมด้วย
ดักพุ่มอยู่นะครับคิวเลนอยู่ในพุ่มบนนะครับวันนี้ฟอร์เรนกับนาคอสไปอยู่พุ่มเดียวกันแล้วคิวเลนเกาสองทีผมตายเลยนะแรงมากแล้วคิวเลนพุ่งมาใส่เอายังไงต่อครับรอดไม่รอดแล้วนาคอสเก็บเทลไปได้ครับเดินไปโดนทันทีครับแล้วรอดมาได้ทั้งสองคนนะครับมาครับแล้วเกิดมา
ได้เลย
Your team has destroyed a tower.
เคลียร์ creep ต่อนะครับต้องทำ wave นะเกมเราตามมากนะครับผม
You have defeated an enemy.
ก็ต้อง carry เราต้องหาเงินนะ ครับ
Your team has destroyed a tower.
มาครับแล้วช็อตนี้ครับ
So far, exactly as I predicted.
กระโดดเข้าไปใส่ แล้ว flicker ออกมาจากคิวเลนเลยนะครับดูคิวเลนแรงจัดต้องหนีอ่ะ
You listen to me!
เก็บมาได้แล้วไฟนี้เก็บแก๊กเขามาได้นะครับ
Your team has destroyed.
แล้วเราไปทำ wave ล่างต่อนะไม่รู้จะมากันทำไมสามตัวต้องรีบแยกกัน wave แล้วออกกรงเล็บแล้วให้มันยิงรัวๆตอนนี้ damage เราพอแล้วนะ
An enemy has been defeated. Onslaught.
มาครับแล้วช็อตนี้ครับเจอฉีครับ
Double kill.
One bullet, two blasts!
ฉี พุ่งเข้ามา skill 2แล้วผมโดดเข้าไปด้านหลัง stun นะครับแล้วก็ยิงยิงยิง
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
โซโล่ฉีมาได้นะครับผม
ใจเย็นๆเราชนะได้นะ
คือแบบไม่จ้า
An ally has been defeated.
ช็อตนี้ครับดัน wave ล่างนะแล้วฟอร์เรนเรากลับนะครับ ตอนนี้ครับ
Enemy
พุ่งเข้าไปยิงป้อมครับ สองทีพอ เลย ก็ดัน wave เรื่อยๆและช็อตนี้ครับเทลมาปิดครับ stun ก่อนครับ เปิดก่อนได้ปูดครับ เก็บคิวเทลไปได้นะ
All right!
ก็เอามาอีกป้อมหนึ่งครับ ตอนนี้เราคุ้มจัดได้ทั้งเทลได้ทั้งสองป้อมเลยนะครับ wave ก็สูงนะ แล้วก็เจอ กระโดดข้ามคือไม่ผ่าน ถ้าข้ามคือผ่านนี่เสร็จเรานะครับ ฉี่สู้เราไม่ได้นะ
Aim high and plan for the worst.
มาครับ แล้วช็อตบวกครับ fight นี้คือพลิกสถานการณ์ไหมได้ไหม
That wasn't
อิลูเมีย ulti มาครับแก๊กกด ulti ผมกดดูดเลือดใหญ่สวนเลยนะครับ คิวเลนมาอีกดีนะมีเพื่อนรับไว้ให้นะครับ
Shut down.
ก็สไลด์ไปเก็บ อิลูเมียได้นะครับ แล้วเทลโอ้โหมายิงสองทีนะสองนัดผมตายเลย
An ally has been defeated.
ช็อตนี้ยังไง เพื่อนเราจะไหวหรือเปล่า
Kill.
กับเทลตัวเดียวนะครับ แล้วเข้าไปตาย โอ้โห แวนเข้าไปตายเอาแวน AFK แล้วเข้าไปตายนะ
ได้เลย
แล้วช็อตนี้เขาดันขึ้นบ้านมาแล้วนะฟอร์เรนไปเปิดฉีแล้ว สไลด์เข้าไปยิงครับสไลด์เข้าไปยิงยิงยิงโอ้โหแล้วเราแรงจัดเลยครับจังหวะนี้
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
ก็ตัดกูนะ เอาหมดครับ
Defeat.
นี่ก็ไหลไปเรื่อยๆนะ โอ้ย รวมกันตรงนี้เต็มเลย และช็อตนี้ครับ เปิด ulti ไปแล้วสไลด์แล้วแก๊กดึงครับ โอ้โห คือมันจะแม่นอะไรขนาดนั้นแล้ว flicker ออกไม่ทันด้วยครับ โอ้โห แล้วตายครับดีนะครับผมมีเกิดแล้วสลับไม่ทันด้วยนะ ต้องบวกก่อนนะครับ ก็ flicker เข้าไปยิงโดนเทลยิงสวนกลับมาตายเลยนะครับ แต่ช็อต fight นี้อีกแล้วครับ โอ้ แล้วคิวเลนเข้ามาเกานะ แล้วมี ulti ลูเมียแล้วผมติดเคียวครับผมเก็บมาได้แต่เทลเข้ามายิงนะครับผมตายเลย แล้วเพื่อนตายหมดเลยนะครับ ว่าจะรีบตายกันไปไหน โอ้โหคือผมมาเกาหัวเลยนะครับ ตายกันบ่อยจัด ช็อตนี้ครับจบเลยครับผมแวนเกิดคือไม่ทันนะเทลยิงป้อมเทลซอยป้อมอย่างเดียวตอนนี้ก็เกิดนะ จบนะครับผมคือแพ้เลย ไฟเดียวคือแพ้เลย